ชัชชุอร เผยความรู้สึกหลังย้ายเล่นลีกญี่ปุ่น การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม แข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามชาติชายฮอลล์และ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์ เดอะมอลล์โคราช จังหวัดนครราชสีมา โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับออสเตรเลียและมองโกเลีย เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักตบสาวไทยเอาชนะทีมชาติมองโกเลีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด เก็บชนะ สอง นัดรวด คว้าแชมป์กลุ่ม เอ ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ล่าสุดบีมพิมพิชยา เปิดเผยว่า ถือว่าพอใจสำหรับเกมเอาชนะมองโกเลีย ก่อนเกมเราคุยกันว่าจะเน้นที่เกมเสิร์ฟ แล้วเกมนี้ก็เสิร์ฟเอซได้หลายแต้มเลยทำให้ได้คะแนนและชนะในที่สุด ขณะที่บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี เปิดเผยว่า เกมนี้ก็น่าพอใจเพราะเราสามารถรักษามาตรฐานตัวเองและทีมเอาไว้ได้ มองโกเลียก็เป็นทีมที่รับค่อนข้างดี ก็ไม่คิดว่าจะได้เอซเยอะขนาดนั้น ก็ดีใจมากๆ ส่วนเคล็ดลับการเสิร์ฟเอซก็ไม่มี ก็มีการทำสมาธิและขยันซ้อมเท่านั้น ส่วนรอบต่อไปจะต้องพบกับเกาหลีใต้และเวียดนาม เป็นเกมที่เราเจอกันมาตลอด ก็สูสีกับเรามาตลอด เราจะไม่ประมาทและจะเล่นให้ได้ตามมาตรฐานของตนเอง และมาตรฐานของทีม ได้ย้ายไปเลยญี่ปุ่น สโมสรวิกตอรินาฮิเมจิ ทีมในวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นสองประเทศญี่ปุ่น ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจที่ได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่น ชุดแข่งก็น่ารักดี ฝากเชียร์ด้วยนะคะ สำหรับโปรแกรมนักตบทีมสาวไทย จะลงสนามนัดแรกพบกับเกาหลีใต้ รอบแชมป์กลุ่ม ซี ในวันที่ สาม กันยายนนี้ เวลา สิบห้า นาฬิกา ที่สนามชาติชายฮอลล์ จังหวัดนครราชสีมา ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ